เล่นก็จริงครับแต่ว่า หลายสมัยแล้วครับ
Rumban មួយរកឯងជឿអញទៅណា
ไหลอย่างใจใหญ่ตอนนี้
ញ៉ាចៅចេះណាចៅ មើលណែណា
สมยศ วันตกนะครับก็จะเป็นสนามที่ย่อยออกไปนะครับก็ เชิญส่งตัวนักกีฬาครับ นักกีฬาทั้งสิบสามหมู่ นะครับไม่ว่าจะเป็น วิ่งกระสอบ ทีมผสม วิ่ง นะครับทุกเพศทุกวัยได้มีส่วนร่วมนะครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่งเราจะให้หกสิบขึ้นส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ประมาณหกสิบห้า ถึงเจ็ดสิบ นะครับสักครู่ แล้วก็ทางด้านไทยพยัคฆ์เองก็ มีโอกาสได้หยิบฉวยรางวัลจาก ไปให้เพื่อนนางงามนี่โดยมิตรสมยิ่ง มิตรสมยิ่งโยนไปขาดไปไปได้โชคโชคชัยของทางด้านตาพรานนี่ครับ เบียดบอลอยู่ข้างเบอร์แปดของตาพรานตั้งไว้อะไรที่ไปครับไงไต่เส้นเข้ามาลูกยังไม่ออกครับเลี้ยวเข้ามาแล้วเปิดยาวไปติดนี่ ติดล็อกของทางด้านทองดีแต่ว่ายังคลองน้ำอยู่ติดไปติดอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วก็โดนแย่งไปได้แล้วเรวัตเรวัตเบียดก็อยู่ทางเบอร์เจ็ดนี่เอาละครับ ตาพรานยังได้ลูกอยู่ครับโยนเข้าในมาให้กับเบอร์สองเปิดขึ้นมา เออแต่ว่าผู้ประการผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงบอกว่าล้ำหน้าไปก่อนทางด้านเบอร์ยี่สิบนี่ เออว่ากันใหม่ครับไม่เป็นไร เชิญว่ากันใหม่ทางด้านทางพราน กีฬาที่ยอดฮิตครับแต่ว่าก็สนุกสนานทีเดียวครับกีฬาในธรรมการนี่เชียร์กันเต็มสนามครับเหมือนเดิมครับมันไทยนี่จับลูกยาวตลอดเวลาครับจับสกัดก็ได้มาที่ยึดติดมาเอาละครับเป็นทีมสนุกสนาน หาโอกาสหาช่องหาจังหวะที่จะเตะครับบุญส่งยิ่งโยนส่งจากอีกครับพลิกมาก่อนหน่อยเฮ้ยเป็นจากเวลาเนาะ อ๋อ พลิกดูอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นกรรมการพูดทีเดียว เป็นให้นักกีฬาเป็นกองเชียร์ดูครับ สนุกสนานทีเดียวครับนี่เป็นการวิ่งกระสอบ เบอร์สอง เบอร์สองปิ้งพอในมาให้ยี่สิบยี่สิบลากขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาครับสมยศ บุญศรีบอกเออบุญศรี นักเบอร์ข้ออะไรเนี่ยสมองก็เลยทางมันมันอ้าวไปติดท่านเบอร์สิบเจ็ดนี่ของ หลุดออกครับ พรามได้ชุ่ม ครับเล่น คล่องแคล่วว่องไวทั้งสองทีมนะครับทีมที่ออกทางด้านริมเส้นให้อำเออเรวัต เรวัตเปิดคืนมายังหาช่องหาจังหวะเปิดมาเข้าในให้แต่ว่าโดนเบียดโดนใหญ่ก็ยังบีบอีกครั้งโดยเบอร์สิบเบอร์แปดของราชตาพรามเอาละบังไว้แล้วหาช่องเปิดมาให้กระบี่ยาวไปเลยครับแต่ยังเบียดยังแย่งอยู่เอาแล้วครับหลุดไปแล้วหรือเปล่า รุนแรงนะครับและทำให้คู่ต่อสู้นี่เสียหลักเสียเหลี่ยมต้องเป่าให้ครับ ไม่ต้องกลัวครับกรรมการเป่าย้อนให้ก็ได้พูดคุยกันเข้าใจครับรุ่นนี้ เอาละครับในฟรีคิกครับเป็นของตาพราม นะครับฟรีคิกนะครับในระยะที่ มีความเป็นไปได้ได้ก็เอามารวมทีมเป็นของตำบลเทพได้ครับ จตุพลจตุพลเปิดด้วย เสีย ย้อนไปหน่อยครับทางด้านอำนวยนี่รับไม่ได้มาที่อาจารย์ไพศาล ติดอยู่ครับทางด้านสมิงจับลูกได้ครับทางด้านเบอร์สิบเจ็ดลากขึ้นมาครับลากขึ้นมายังไม่เปิด ยังไม่มีใครเบียดหยอดขึ้นมาหน้าประตูทางด้านเลย เอ้ยทางนู้นก็สนุกครับนี่เป็นโอ้สรุปนักกีฬาทางเราเรื่องกันหนัก ทางนี้ก็สนุกทางนู้นก็มันนะครับ บิดเอาลูกลงนิ่มๆเอาแล้วครับล็อกเข้าขวาหาช่องหาจังหวะเลื้อยไปก่อนยังไม่เปิดครับเอาครั้งแต่ว่าผ่านไม่ได้ครับทางด้านมิดมิดยิงซ้ายอันนี้ ลองยิงขวาดูนี่ใน ใกล้เคียงครับนี่ตั้งใจขึ้นมาครับตาพราม ต้องกล้าที่จะเล่นแบบนี้ครับนี่นักกีฬาเรามัวแต่กลัวเพื่อนตำหนิอย่างเดียวนั้นไม่เป็นประตูแน่นอน อมนะครับร้อยเอกและครับจตุพลเหล่าเก้า จะอยู่ที่โรงเรียนในกับเบอร์สิบเอ็ดนี่จำเบงเบอร์สิบเอ็ด จับลูกได้ครับยังไม่เปิดหาช่องหาจังหวะอีกสั้นๆมาครับให้คณะเบอร์สิบแปด สิบแปดของจำเบง ราชันราชันเอามาติดที่ไฟเออเอามาแล้วมาที่ยี่สิบครับยี่สิบตะพรับล็อกเอาล็อกโดนเบียดโดนแย่งอยู่ครับแต่ว่าเป็นการเล่นจากข้างหลังครับทำให้ นามสกุลมาจากถิ่นอื่นนะครับมาเป็นลูกเขยบ้านเรานะครับก็ ช่วยอยู่บ้างนะครับ ทางนั้นก็สนุกสนานทีเดียวครับกีฬาชนิด นันทนาการนี่เป็นการวิ่งสามขากีฬาไทยๆเรานี่แหละครับ มาดูฟุตบอลต่อครับจากที่เรวัตครับเรวัตลากมาเลื้อยมาแล้วเปิดมาให้กับแน่ไม่ถึงจตุพล แต่ว่ายังมีทางด้านจำเบงมาที่เบอร์